ตอนนี้เบสสบู่ของเราอุณหภูมิลงเหลือ สี่สิบ องศาแล้วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่จะเป็นส่วนสบู่สีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันน้ำมันหอมระเหยลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ สบู่ที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือเป็นสบู่ทูโทนด้านหนึ่งสีขาวด้านหนึ่งสีขมิ้นนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์ในพิมพ์อย่างละครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเทส่วนที่สองลงไปนะคะ จะต้องรอให้สบู่ส่วนแรกเนี่ยแข็งตัวก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่แข็งตัวเนี่ย มันก็จะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะได้เป็นสบู่ก้อนสีเหลืองนะคะ จะไม่เป็นทูโทนค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่สองนะคะ ก็คืออุณหภูมิลดลงเหลือ สี่สิบ องศาแล้วนะคะ ส่วนนี้เราก็จะใส่น้ำมันหอมลงไปนะคะ แล้วก็ผงขมิ้นนะคะ ที่เราชั่งไว้ตะกี้สามกรัมนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราต้องการใส่สมุนไพรอย่างอื่นเราก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอสบู่ชั้นแรกของเราแข็งตัวนะคะ เราก็เอาสบู่ส่วนขมิ้นที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เททับลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะใช้แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดที่ผิวหน้านะคะ เพื่อไม่ให้สบู่ของเราเนี่ยเป็นฟองอากาศผิวสบู่ก็จะได้เรียบเนียนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แข็งตัวนะคะ สบู่ที่ได้ก็จะเป็นสบู่ที่ด้านหนึ่งเป็นสีขาว แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นสีของขมิ้นค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสบู่ที่พวกเราได้ทำเอาไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นสบู่โฮมเมดเอาไว้ใช้ในบ้านของพวกเราเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่พวกเราได้สาธิตนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นเบสสบู่เฉยๆธรรมดา อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นขมิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสบู่ที่ มีสารสกัดของมังคุดนะครับ ก็จะช่วยบำรุงผิวนะครับ สีก็จะเข้มนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมังคุดครึ่งหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นดอกอัญชันนะครับ ก็เป็นสมุนไพรอย่างที่เราได้แจ้งไว้แต่แรกแล้วว่า ถ้าเราอยากจะใช้สมุนไพรอะไรที่มีสรรพคุณในการบำรุงผิว ก็สามารถเอาผงของสมุนไพรเหล่านั้นมาประยุกต์ในการทำสบู่ของพวกเราได้เลยครับ